สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ชมรมแผ่เมตตาครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการอันหนึ่งนะครับ ที่ หลายคนอาจจะไม่เคยเจอมาก่อนอาจจะเผลอ ทำเมนูหายนะครับ หัวข้อที่จะสนทนาวันนี้นะ ก็คือ โปรแกรม Vegas Movie Studio HD Platinum 11 เนี่ย บางคนอาจจะไปเผลอกดปุ่มใดปุ่มหนึ่งนะครับ ที่เมนูหายหมดเลย หายเกลี้ยงเลยอย่างนี้นะ <laughs> หายอย่างนี้นะ ก็ ถามว่าจะทำยังไงให้มันกลับคืนมา แต่คงไม่หายขนาดนี้หรอกนะผมว่า จริงๆแล้วก็น่าจะมีเหลืออยู่บ้าง <laughs> วิธีนะครับก็คือไม่มีอะไรมากก็คือไปอยู่ที่วิวเนี่ยก็จะสามารถดึงกลับมาได้ก็ติ๊กเครื่องหมายถูก อะไรต่างๆนะครับเนี่ยมี Windows Layout Focus Time อะไรพวกนี้ออกมานะออกมา Mixer หน้าจอ Preview อะไรพวกนี้ออกมา ติ๊กให้ครบๆก็จะออกมาเยอะแยะหมด นี่นะ VFX นี่นะวิดีโอ preview หน้าจอ preview อยู่นี่นะครับ นี่แถบนี้เห็นไหม ครับ นะครับ นะครับ ก็อันเนี้ย สังเกตว่าบางทีเราอาจจะทำตัวพวกนี้หายครับแถบพวกนี้ ครับเราก็ไปเลือกเอาตรงนี้มา Project Media เราก็อะไร Trimmer Explorer อะไรพวกนี้นะ Media Generator อะไรพวกนี้กับ Text ครับ อันนี้ก็จะสามารถเอาหน้าจอที่มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรกลับขึ้นมาได้ปกติ นะครับ ก็วันนี้ก็นำมาแนะนำกันเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ